หนึ่งนาทีกับกปถ.
ช่วงการจราจรติดขัด มักพบพฤติกรรมการขับรถปาดหน้าช่วงขึ้นสะพาน ซึ่งนอกจากจะเป็นการขับขี่ที่ผิดกฎหมายแล้ว ยังเป็นช่องทางให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วย เพราะหากขับเข้าไปเบียดรถคันอื่นที่ต่อแถวกันมายาว โดยต่างไม่ยอมกัน รถอาจเกิดเฉี่ยวชนขึ้นบริเวณดังกล่าว หรือรถที่วิ่งอยู่ในเลนที่จะขึ้นสะพาน อาจไม่ทันระวังรถตัดหน้า ทำให้เบรกไม่ทันและเกิดการชนกันขึ้น หรือหากรถที่ปาดหน้าเร่งความเร็วขึ้นเพื่อให้ได้ขึ้นสะพานก่อน ก็อาจทำให้รถที่อยู่ในเลนขึ้นสะพานเบี่ยงหลบชนขอบสะพานจนเสียหลัก ซึ่งทุกเหตุการณ์สามารถเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด ส่งผลให้การจราจรติดขัดเป็นเวลานานขึ้น จากที่ติดขัดเป็นปกติอยู่แล้ว เพียงเพราะการขับขี่ไม่มีวินัย กรมการขนส่งทางบก เตือนผู้ขับขี่ทุกท่าน ขับรถรักษากฎเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม